ลิปนี้ค่ะมาพูดถึงสาวๆ BLACKPINK ค่ะทุกคนที่ใกล้เข้ามาแล้วล่ะสำหรับการคัมแบ็กนะคะ ล่าสุดนะคะมีสารจาก YG บอกว่าเราได้เตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว รวมถึงการจัดตั้งหน่วยงานภายในแยกต่างหากสำหรับโปรเจกต์ของ BLACKPINK ซึ่งจะเริ่มทัวร์รอบโลกพร้อมกับการคัมแบ็กในปีนี้ ทุกคน ดังนั้นแม่ๆหลายคนน่าจะได้เอาไปย่งบงนะคะมาปัดฝุ่นแล้วล่ะ BLACKPINK ปีนี้น่าจะมีคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ แล้วก็บอกว่าเราได้เตรียมการทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้แอดก็ได้ยินข่าวมาบ้างแหละคือแม่ๆแฟนคลับที่เป็นแอคเขาที่นำเสนอเกี่ยวกับ BLACKPINK เกี่ยวกับ World Tour นะคะเขามีการออกมาเม้ามอยกันนี่แหละว่าสถานที่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ ในแต่ละประเทศเนี่ยมีการจองเอาไว้ละสำหรับ stadium ต่างๆนะคะ หรือว่า hall ต่างๆที่ BLACKPINK จะไปทำการแสดงนั่นเองค่ะ และก็อย่างที่น้องลิซ่าสัมภาษณ์ใดๆก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะคัมแบ็กแล้วนะคะ ดังนั้นก็รอติดตามสาวๆ BLACKPINK ได้เลย บอกว่าได้เตรียมการสำหรับ World Tour เรียบร้อยแล้วล่ะและก็จะมีการคัมแบ็กในปีนะคะ ซึ่งบอกว่าได้จัดตั้งเป็นองค์กรโปรเจกต์แยกต่างหากภายในนะคะ เขาเตรียมมาเรียบร้อยได้แล้วค่ะทุกคน ดังนั้นค่ะ รอติดตามน้องลิซ่าของเราและก็สาวๆ BLACKPINK ได้เลยค่ะ
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me.